สวัสดีครับ วันนี้ช่างชัยจะมาแนะนำข้อควรระวัง ในการใช้หน้าไม้ยิงปลานะครับ ข้อควรระวังมันมีอะไรบ้าง ทำยังไงมันถึงจะมีความปลอดภัยนะครับเนาะ การใช้งานหน้าไม้ยิงปลา มันก็มีความอันตรายอยู่ในตัวอยู่ ตัวนี้เป็นทรงเบลเยียมนะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ ถ้าไม่ได้สั่งช่างชัยไม่ได้ทำนะครับ เฉพาะ FC ของช่างชัยคนที่ชื่นชอบนะครับ คือ บางทีเขาต้องการที่จะเอาไปโชว์ด้วย แล้วก็ใช้งานด้วย ส่วนมากบางที FC ช่างชัยชอบ แต่ว่าไม่มีเวลาได้ใช้งาน ก็จะสั่งไปโชว์ด้วย แล้วก็เอาไว้เก็บสะสม ถ้ามีโอกาสก็จะเอาไปใช้งาน ตัวนี้เป็นลักษณะของลูกซองเบลเยียม มูลค่าตัวนี้อยู่ที่ 8,000 บาทนะครับ ต้องสั่งนะครับ ประมาณ 20-30 วันนะครับ ถึงจะได้ ด้านหลังเป็น safe เพื่อความปลอดภัยขั้นตอนนะครับเนาะ ขั้นตอนการ ใช้งานก็คือเบื้องต้นเราก็ต้องดูความปลอดภัย ขยับเข้ามาหน่อยครับ ตัวนี้เป็นของพี่ สายันนะครับดูหน่อยครับ ของพี่สายันชาติมนตรีเห็นไหมครับ ก็คือช่างชัยจะนัดไว้ประมาณ 20-30 วันนะครับ ลูกดอกเวลาเราใส่ลูกดอกเข้ามาดูใกล้หน่อยครับ การใส่ลูกดอก อันนี้มันเป็นความปลอดภัยนะครับ การใช้งานเนี่ยครับ ลูกดอกช่างชัยจะทำเป็นปมไว้แบบนี้ เราก็ทำเป็นห่วงเนาะ เราก็ใส่เข้ามา ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ช่างใจมีให้4ลูก ลูกดอกมีให้4ลูก เป็นลูกหัวพอกนะครับ เป็นลูกหัวพอก เวลาลงน้ำมันจะได้มีน้ำหนัก มันจะได้ไม่เจิดนะครับ ภาษาอีสานวันละคำ มันจะได้ ไม่ปิว เวลาลงน้ำมันก็จะได้ลงได้ แม่นยำ มันจะได้มีน้ำหนักถ่วงเนาะ การใส่ลูกดอก นี่ครับเบี่ยงสมมติคนถนัดขวานะครับ เข้าด้านขวา ยกหางลูกดอกหน่อยนะครับยกให้มันดันเพดานชนเพดานเห็นไหมครับ เนี่ยครับมันเข้าแล้ว พยายามยกให้มันชนเพดาน แล้วก็ safe เพื่อความปลอดภัยครับตอนมันเนาะ ดูตรงนี้นะครับ เชือก อย่าให้มาเกี่ยว safe นะครับ อันนี้คือข้อควรระวัง เวลา FC จะดึง PE เข้าไปด้านบนเห็นไหมครับ ให้มันออกด้านข้าง เราก็ เนี่ยครับนะครับ ดูนะครับค่อยๆมุมกล้องมาครับค่อยๆช้าๆนะครับ แล้วก็เหวี่ยงมาด้านนี้นะครับ แล้วก็ใส่ สวมเข้ามาตรงนี้ครับ สวมเข้ามาปุ๊บเราอย่าให้มันหย่อนนะครับเอามือตึงไว้ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนตัวนี้มันหมุนได้นะครับ เนี่ยจะหมุนได้นะครับ เราอย่าให้มันตึงเกิน เราให้มันพอดี นี่นะครับ ลักษณะมัน เนี่ย การใส่เชือก ตัวนี้จะเป็นงาน roller ใน ปีกค้างคาวนอกอาจได้อีก2เส้น แล้วก็สวมเข้ามาเลยครับ กล้องครับ พยายามแพนเข้ามาหน่อย ให้มันเห็นรูนะครับ ดึงเข้ามา ปึ๊บ เราก็ดึงเข้ามาให้มันมีมุม มันจะมีมุมของมันอยู่ ครับ สวมเข้ามาตรงนี้นะครับการใช้งาน ปึ๊บเข้ามาแล้วก็สวมเข้ามาตัวนี้ครับ นี่ครับเป็นงาน roller ในเพื่อความปลอดภัยนะครับ FC เช็คดีๆนะครับ เนี่ยตัวนี้เช็คดีๆลอดใต้นี้เข้ามานะครับแล้วก็กระบอกเสียบ ต้องการความรุนแรงเพิ่ม เราก็ใช้เข้ามาเพิ่มอีก อาจได้อีก2เส้น3เส้น ทำไมต้องมียางเพิ่มเข้ามาเพื่อความรุนแรงในการยิงเพิ่มความแรงแล้วก็ ไกลเวลา FC ต้องการยิงไกลแล้วก็เพิ่มความแรงเข้ามา หรือว่าปลามันตัวใหญ่เรากลัวยิงไม่เข้าเราก็เพิ่มความแรงเข้ามานะครับ โอเคนะครับข้อควรระวังเบื้องต้น สำคัญสุดก็คือ safe นะครับเราต้องล็อก safe เพื่อความปลอดภัยพอล็อก safe เสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นเวลาขึ้นยางขึ้นจากด้านในก่อนนะครับ ขึ้นจากด้านในก่อน เห็นไหมครับ การขึ้นสาย เราต้อง ก่อนที่เราจะวาง ยางเราต้องให้เหวี่ยงลงด้านล่างก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย เราจะขึ้นไปด้านไหนก็ได้แต่ว่าเราพยายามอย่าหันไปทาง ด้านที่มีคนนะครับ หลบหน่อยนะครับหลบหน่อยหลบมาทางนู้นหน่อยเดี๋ยวพ่อจะขึ้นสายหลบไปทางนู้นหน่อย พอขึ้นสายก่อนที่จะวางเราต้องเอาลงพื้นนะครับเนี่ยสมมติว่าขึ้นอย่างนี้ ก่อนที่เราจะลงก่อนที่เราจะปล่อยมือเราลงพื้น เพื่อความปลอดภัยนะครับเนาะ เส้นที่สองเราขึ้นจากด้านนอกนะครับคันนี้ โอเคไหมครับนี่แหละ ลักษณะการขึ้นสาย ก่อนที่เราจะขึ้นสายเราก็ต้องเช็คด้วยว่าปมยาง พวกนี้เราเสื่อมไหม ถูเข้ามาตรงนี้ครับปมยางพวกนี้เราเสื่อมไหมเชือกตรงนี้เสื่อมไหม พวกนี้มันเสื่อมไหมการเก็บรักษา เราควรเก็บ หนึ่ง ถ้าเราไม่มีตู้เย็นนะครับเราก็เก็บไว้ในถุงยางพลาสติกแล้วก็มัดไว้อย่าให้มันมีอากาศ สองถ้าเกิดเรามีตู้เย็นเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ มันจะยางมันจะไม่เสื่อมเร็วมันจะใช้งานได้นาน เวลาจะยิง เห็นไหมครับ safe ตรงนี้มันจะบังสายตาถ้า FC ลืมปลด safe มันจะบังสายตาเรา ยกขึ้นเวลาเราจะยิงปุ๊บมันจะบัง ยังไงมันก็บังอยู่แล้ว มันก็ปลด safe แค่ง่ายๆเราก็ปลด safe แค่นี้แหละครับปลด safe แล้วก็ลั่นไกแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ปลด safe ยังไงมันก็ลั่นไม่ได้ครับ เหนี่ยวไกไม่ได้ครับเหนี่ยวทั้งวันก็เหนี่ยวไม่ได้แต่ว่าถ้าเราปลด safe แล้วปุ๊บมันพร้อมที่จะใช้งาน ปืนยิงปลาทุกกระบอกมันอันตรายเราควรที่จะมี safe ทุกตัวนะครับท่านไหนที่ ทำหน้าไม้ยิงปลาไว้ใช้งานก็ควรที่จะต้องมี safe ด้วยเพื่อความปลอดภัย นี่แหละครับ ลักษณะการใช้งาน เวลา FC จะลั่นไกก็คือจะยิงก็คือปลด safe แต่ว่าถ้าเกิดยิงไกลก็ใส่ยางเพิ่มก็มีอีกได้นะครับ เพิ่มยางได้อีกของช่างชัยอัดได้อีก3เส้น นี่แหละครับ เวลาใช้งานเราก็พยายามนี่แหละครับ พยายามเช็คความสำคัญสุดก็คือนี่แหละครับปมยาง ถ้าเกิดมันอันตรายหรือว่ามันเสื่อมมันจะขาดมาดีดตาเรา แล้วก็พวกนี้แหละครับ พวก PE พวกนี้แหละ เวลากอสายก็อย่าให้มันทับกันนะครับ เวลาโดนน้ำมันอาจจะเกี่ยวกันก็ได้มันอาจจะพันกัน แล้วก็ safe พวกนี้เช็คเข้ามาให้มันได้ความปลอดภัย มันจะได้ไม่เหวี่ยงกลับหรือว่าตีกลับนะครับเนาะ นี่แหละลูกดอกตรงนี้ก็เชื่อม การเชื่อมลูกดอกเราก็เชื่อมให้มันสนิทนะครับ อย่าให้มันมีรอยแยกนะครับ ถ้ามีรอยแยกเชือกมันจะเข้าไปฝัง เชือกมันจะเข้าไปฝัง แล้วมันจะไม่เบี่ยงแล้วมันจะไม่ไปหน้ามันจะเบี่ยงกลับมาหาเรานะครับ เนี่ย เวลาเชื่อมต้องละเอียดนะครับ ถ้าไม่จำเป็นถ้าเราไม่เชี่ยวชาญเราก็สั่งเอาครับ สั่งช่างเขาทำมันจะได้ความปลอดภัย โอเคไหมครับ เชือกก็รัดตูดนี่แหละ ก็ไม่มีอะไรก็อยากจะให้ FC เราระวัง งานของช่างชัยขยับเข้ามาหน่อยครับ งานของช่างชัยนี้ต้องสั่งอย่างเดียวนะครับ ถ้าไม่สั่งช่างชัยไม่ได้ทำให้นะครับ ก็คืองานพวกนี้อยากจะได้ถึงจะสั่งนะครับ ช่างชัยก็มีงานของช่างชัยอยู่หนึ่งก็มีงานบริษัทสองก็มีงาน พวก เป็นชาวไร่ชาวนาชาวไร่ชาวสวน พวกอ้อยพวกมันประมาณนี้นะครับ งานพวกนี้ท่านไหนชอบจริง ๆ สนใจจริง ๆ ก็สั่งมาได้นะครับ เป็นหน้าไม้ยิงปลานะครับ หน้าไม้ยิงปลาไม่ใช่ปืนจริง ๆ นะครับ ก็คือบางคนก็คิดว่าเป็นปืนที่เอามาใช้งาน ประหัตประหารกันจริง ๆ นะครับตัวนี้ก็เป็นหน้าไม้ยิงปลาเอาไว้หากินนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากจะใช้งานจริงๆ เราก็เน้นไว้โชว์นะครับ พวกนายทหารนายตำรวจบางคนก็ชอบงานพวกนี้อยู่แล้วไง แต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ใช้งานเขาก็จะเอาไว้โชว์เห็นไหมครับ มันจะเป็นเครื่องเงิน อาจจะเข้ามาใกล้หน่อยครับ มันจะมีงานเครื่องเงินนะครับ เครื่องเงินเครื่องเลสแล้วก็จะเป็นงานเครื่องทองเห็นไหมครับ บางคนก็บอกว่ากลัวจะไปยิงก็จะโดนฟ้าผ่า แต่ว่าบางท่านก็บอกว่าไม่ได้ยิงหรอกส่วนมากเขาจะเอาไว้โชว์นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะเอาไว้โชว์ แต่ว่าถามว่ายิงใช้งานได้จริงไหมก็ใช้งานได้จริง เวลาฝนตกเราก็ไม่ต้องออกเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ก็จะได้ความสวยงาม เอาไว้ออกทงออกทริปเนาะ เอาฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านไหนสนใจที่อยากจะเล่นหน้าไม้ยิงปลาจริง ๆ ก็ต้องศึกษารายละเอียดความปลอดภัยก่อนนะครับ ส่วนนี้ก็ปลูกมันครับ ช่างชัยกำลังไล่ให้ทีมงานปลูกมันอยู่ ก็น่าจะประมาณ50 ไร่ จะไล่ใส่มันให้หมดเลย นู่นแหละครับ ที่เปิดหน้าดินไว้ ไปถึง นู่นนะครับ ประมาณเกือบ50 ไร่ ตรงนู้นเป็นเถียงนาแล้วก็เป็นบ้านพักครับ ตรงนู้นก็เป็นขอบสระ ฝั่งนู้นก็จะได้ใส่ด้วยครับ ทางนั้น ตัวนี้เป็นเขต เขาเรียกว่าอะไรนะสปก28 ไร่ครับจากนี้ไป ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นบต5นะครับที่ช่างชัยใส่ อ้อยไว้ก็ประมาณ 40-50 ไร่ ประมาณนี้แหละ ที่มันพื้นที่ว่างนะแต่ว่าพื้นที่ไม่ว่างก็ขึ้นไปอีก พื้นที่ว่างที่ทำการเกษตรแล้วก็จะประมาณมีอ้อย ฝั่งนู้นก็ติดป่ายาง อันนี้ก็จะเป็นป่ายางของพ่อผู้ใหญ่บ้านของช่างชัยก็จะประมาณนี้ครับ ก็มี อ้อยแล้วก็จะมีมันสำปะหลังเพราะว่ามันปีนี้ราคาดีมาก ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าเป็น YouTube ก็พิมพ์คำว่าช่างชัยนะครับถ้าเป็น Facebook ก็ ช่างชัยปืนยางหนังสติ๊กนะครับก็ฝากกดติดตามไปด้วยถ้าไหนสนใจงานช่างชัยก็เข้ามาติดตามดูก่อนความปลอดภัยเนาะครับเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ช่างชัยด้วย มาเช้าหน่อยครับสัก2 โมง ปกติช่างชัยจะมาสายๆแต่ว่าวันนี้มาเช้าหน่อย มันจะเป็นม่านหมอกนะครับ ม่านหมอกเมฆหมอก เป็นหมอก หมอกฝน นี่แหละ เดี๋ยววันนี้ชัยจะเสียบมัน กำลังไล่ สับมันตัดมันเรียบร้อยแล้วก็แช่น้ำยาก็จะนี่แหละครับจะได้เสียบ ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะ ขึ้นตรงเนินนั้นเสียบไว้ให้มันได้เยอะๆหน่อย ดูบรรยากาศตอนเช้าๆ เป็นเมฆหมอกม่านหมอกเลยนะครับ หมอกปกคลุม มองไม่เห็นภูเลยหมอกบัง